วันนี้ผมเห็นเขานั่งหัวโดอยู่ที่บูธหนึ่งหนึ่งผมเลยมาท้าเขาซะหน่อยนะมาจะสั่งสอนให้หน่อยว่ากินงานก็ไม่ได้ตึงมาดิเพื่อน
ไม่เอาครับคุณจะสับผม
อาเชฟอาชืบชืบยับไม่ได้ตึง วู้ฮู้ ตายเหรอวะ ว้าว
ไอ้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 ซิกแซกเหรอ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 
ยา โบลิตมายังน้อง
ไม่ออกครับชอบทรมานเพื่อนตัวเอง
อย่าพลาดตายนะมึง ไหว ไหวก็
เล่นไม่ได้อ่ะโอ้ล้อเลี้ยวไง
ปุ๊บโอ้โห
หนึ่งหนึ่งใครเนี่ยพี่
หนึ่งหนึ่งกับกิจงาอยู่ตอนนี้พี่กำลังได้เปรียบ ไปครับหลบปึ๊บปึ๊บตามไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง กูตายกูตายน้องกูตายกูตาย
ตายจะเธอกายเงี้ย
อย่าเพิ่งรอเลยเออ
ลาก่อนกายเงี้ย
เออ เกมดี very good โต้เมื่อกี้พี่เดิมพันไว้ว่าจะให้น้องโต้อะตะโกนว่าผมอ่อนมากแพ้คนที่แข็งแกร่งที่สุดที่นั่งอยู่ตรงนี้
ถือว่าเรารับกรรมนะ
อ่ะเดี๋ยวว่าถ้าผมเกี่ยวอะไรเนี่ยผมเพิ่งมา
ทุกคนครับโต้มีอะไรจะบอกครับ เอาเลยน้อง
กิจยายเล่นลอเลี้ยวเก่งที่สุดในโลกเลยครับ ทำไมต้องมาตะโกนอะไรวะเนี่ย
ทำดี very good
เก่ง มาก